ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มาเจอกับสถาบัน raisegeniusschool อีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราทำอะไรกันอยู่เนี่ย ตัวนี้นะครับก็เรียกว่าแขนเพิ่มพลังในเวอร์ชั่นของน้องโจนั่นเองนะครับ ดู full function มากกว่าคราวที่แล้ว เนื่องจากว่าในส่วนของแขนเนี่ย เรามีติดมอเตอร์ถึง2ตัวด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนเกียร์เนี่ยเราเปลี่ยนจากเกียร์บล็อกนะครับ เป็นชุดเกียร์ train นะครับยังไงลองกดให้ดูครับ นี่ตัวนี้ control ควบคุมอะไรอยู่ครับเนี่ย อ๋อ ทำการยกแขนขึ้นนั่นเองนะครับ แขนของน้องเนี่ยก็จะยกขึ้นเองได้นะครับ มันเหมือนกับว่าเป็นชุดเพิ่มพลังแขนนั่นเอง แต่ว่าเฟืองมันอาจจะรูดนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร โอเคครับ ครับ ต่อไปลอง ตรงนี้คือส่วนไหนครับเนี่ย เป็นส่วนจับใช่ไหมครับ อ๋อ สามารถที่จับของได้ด้วย นะครับ โอเค นะฮะ ก็ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวยังไงจะมีผลงาน Update เรื่อยๆนะครับ ในส่วนของอื่นๆนะครับ ขอบคุณครับ